มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวกับมาดามอีสานจ้า วันนี้มาดามอีสานได้หนึ่งปลาพี่น้องหนึ่งปลากับผักกัน ผักขมลวกเนาะจ้าเนาะแล้วก็ จ้ะกับแจ่วปลาแดกจ้าพี่น้อง จ้า แซ่บๆพี่น้องมาจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีสงกรานต์ไทยบ้านเฮานะจ้าเนาะพี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้าวันนี้มาดามอีสานก็ขอให้พี่ให้น้องมีสุขภาพแข็งแรงนะจ้าเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะจ้าเนาะมี ความสุขความเจริญสู่ผู้สู่คนจ้า นี่จ้าพี่น้องมาดามอีสานพาพี่พาน้องมาแสบจ้าแสบในวันสงกรานต์นะจ้าเนาะมาดามอีสานได้นี่จ้าพี่น้องอ่าหนึ่งปลาพี่น้องหนึ่งปลานอนอยู่จ้ากับผักหอมลวกจ้าขายไปได้จ้าพี่น้อง ลูกข้าวเหนียวจ้านี่จ้า มาจ้ากินข้าวกันมาดามอีสานจ้ามานี่จ้า เป็นจังไดเนาะสมานเฮาไปตำมวนนะจ้า มาดามอีสานบ่ได้กลับอีกแล้วจ้าพี่น้องสองปีแล้วจ้า อืมกินฮอดบ้านพี่น้องนี่จ้าหนึ่งปลาเนาะจ้าเนาะหนึ่งปลาไม่ไหมพี่น้องมีไข่นำด้วยจ้านี่จ้า มาจ้ากินข้าวมาดามอีสานมานั่งกินอยู่หลังบ้านพี่น้อง หลังบ้านจ้าอากาศดีพี่น้องอืม อืมใหญ่เจ้าจ้า มากินทักทายพี่ทักทายน้องจ้า พี่น้องพักหมจ้ะ อืม พี่น้องเนี่ยปลา ปลาไม่ไหมเนี่ย ปลาสดๆจ้ะ หมูมาดามอีสานแฟนเพิ่นไปตกมาหาได้เนาะ ส้มปลาพี่น้องกินแบบนี้ อืม อืม เปรี้ยวก็ยังดี มันโดนเดี๋ยวกินเนาะจ้ะเนาะปลา ปลาสดๆเลยจ้ะ ปลาอืม มาสงกรานต์สาจังหน่อยพี่น้อง งานเป็นสายเฮ็ดงาน มันเด็ดหยุดจ้ะ มันมีเวลาจ้ะเนาะ คิดฮอดพี่ฮอดน้องจ้ะคิดฮอดบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง อืม มันก็อยู่หลังบ้านคือเก่าพี่น้องอากาศดีดีจ้ะ มาเด้อจ้ากินข้าว ต้อนรับวันสงกรานต์พี่น้อง อืม เจียวปลาแดกพี่น้อง แซ่บ อืม น้องไม่หอดไข่จ้ะ ไข่ปลา อืม แซ่บจ้ะ อืม อืมเดี๋ยวต้องหอมลวกน่ะ อืม ผักหอมมันเข้ากันกับหนึ่งปลาจ้ะพี่น้อง ปลาพี่น้อง แซ่บจ้ะ บรรยากาศดีพี่น้อง นี่กินน้ำกินยามเช้าเลยจ้ะ ยังบ่ยังบ่หนาวปานใด อืม อืม เนี่ยจ้ะ ดอกไม้พี่น้อง มีผมเป็นพวง ดอกกุหลาบมันจ้ะเนาะ มาจ้าพี่น้อง น้อง มากินข้าวจ้า กินแบบนี้ละจ้ามันยังแซ่บ อืม อืม ต้มปลาพี่น้อง อืม อืม เขา น้ำอีสานมากินข้าวเหนียวพี่น้องมากมาก กินคนเดียวคือเก่าพี่น้องอืม อืม นึ่งปลาฮ้อนแซ่บคักจ้ะ แซ่บไปเลยพี่น้องปลามันสด ปลาสดคือบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้อง ยังมีเลือดคือเก่ายังมีเลือดกินคือกันเลยจ้ะ มันไข่ซะแบบ อืม สโลว์ ซาลงแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มจะอิ่มละอืม นี่จ้ะเก็บไว้แทนตำป่นก็ได้พี่น้องบ่ต้องทิ้ง ตำป่นเอาไปแดกใส่ กินได้จ้ะเป็นเมนูอีกมื้อเมนูหนึ่งแล้วจ้ะเนาะมื้ออื่น อืมเนาะ แซ่บไปเลยจ้ะเนื้อมันแน่นๆพี่น้อง นายสารอยากกลับบ้านจ้ะพี่น้อง อยากกลับหาพี่หาน้องอยากกลับหาพ่อหาแม่จ้ะเนาะคิดฮอดจ้ะ แต่ว่า ในภาระหน้าที่ของเฮาเนาะจ้ะเนาะมัน เฮาอยู่ไกลพี่น้องมาดามอีสานอยู่อยู่ไกล แต่จะส่ง กำลังใจ ส่งหัวใจเด็กหน่อยของมาดามอีสานหน่อยจ้ะไปหาพ่อหาแม่เนาะจ้ะเนาะ คิดฮอดจ้ะคิดฮอดโทรหาเพิ่นทุกมื้อพี่น้อง โทรหาพ่อหาแม่ทุกมื้อ อยากมีโอกาสพี่น้องเนี่ยมันนายสารย้ายไปเมืองไทยจ้ะอยากไป ดูแลเพิ่นนั่นจ้ะเนาะ นั่นสารสิกลับเมืองไทยอยู่จ้ะจะย้าย คิดว่าแพลนกันว่า สิย้ายไป ประมาณ บ่แน่จ้ะประมาณสี่ห้าปีพี่น้อง จ้ะ ไปอยู่กับพ่อกับแม่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ ผู้เดียวแม่พี่น้อง ญาติพี่น้องก็ มาต่างประเทศหมดจ้ะ นี่โตนพี่น้องนี่โตนผู้เฒ่าอยู่บ้าน นี่ไม่เฮ็ดหยังอยากให้กับข้าวกับน้ำเพิ่นกินแม่จ้ะอยากดูแลอยากซักผ้าซักหยังเพิ่นนะ อยาก ใช้ชีวิต เป็นครอบครัวนะจ๊ะเนาะเป็นลูก ของเพิ่นจ้ะดูแลนะจ๊ะเนาะแม่สาร เล่นจ้ะพี่น้อง อดทนเอาจ้ะเฮ็ดงานเก็บเงินไปก่อนสักพักสักพักหนึ่งนะจ๊ะเนาะ พอพนายสารพึ่งสร้างบ้านเสร็จ แล้วก็ ซื้อรถซื้อลายเพิ่นละจ้ะ ว่าแต่เฮาไปอยู่แล้วหรือว่าเฮาย้ายไปอยู่แล้วจังซี่แม่จ้ะ จังสิบ่เป็นภาระเนาะจ้ะเนาะซ้ำเฮามีซ้ำเฮามีแรงมีงานเฮาก็หาก็เฮ็ดไป เกิดเฮา คือมาดามอีสานคิดว่าจ้ะ สร้างหลักหลักฐานให้เจ้าของให้มันมั่นคงนะจ้ะพี่น้อง ก็เฮาไปอยู่เฮาก็สบายใจเฮาบ่เป็นหนี้นะจ้ะ เฮามีเงินเก็บก้อนหนึ่ง ก็ อยู่ได้จ้ะบ้านนอกนั่นจ้ะเนาะนายสารมัก อ่าชีวิตเงียบสงบพี่น้องบ้านๆเนาะจ้ะคิดว่าอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าบ่เคยอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าก็คิดว่าอยู่ได้เฮาเฮาเพียงพอนะจ๊ะเนาะคิดว่าอยู่อยู่ได้จ้ะมันเสร็จแล้วลองลองไปเบิ่งจ้ะเห็นนะจ๊ะเนาะเห็นบ้านเฮาเป็นต้มอึ่งไหมจ้ะมันจะสัญญาจ้ะอืมค่ะช่วงนี้พี่น้องมันอีสานยุ่งแน่นะจ้ะอืมร้านเพิ่นเปิดให้นั่งเลยนะจ้ะเนี่ยจ้าต้องเลิกงานเดึกจังนั้นจ้ะเขางานเร็วแล้วก็แต่มาเสิร์ฟจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็เฮ็ดหลายหน้าที่พี่น้องอืมแม่งวันจ้ะเลยบ่ค่อยแบบไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังพี่น้องเบิ่งแล้วจ้ะเนาะแต่ว่าก็สิพยายามพี่น้องอิ่มคักจ้ะอิ่มอีหลีจ้ะคือสิบ่ไหวแล้วจ้ะไปเฮ็ดงานก็สิบ่หลับบ่จ้ะไปกินข้าวเหนียวเนาะจ้ะอืมบิดก่อนจ้ะมันสิเย็นอืมจ้ะคลิปคำหน่อยค่ะแม่โอเคพี่น้องมันมันก็ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ก็น่าจะเนาะอันสวัสดีอีกทีนึงจ้ะอีกทีนึงนะจ้ะเนาะสวัสดีปีใหม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนจ้ะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะจ้ะเนาะจะเจ็บจะจนอย่าไข้จ้ะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาจ้ะร่ำรวยร่ำรวยถือถือหวยจ้ะถือหวยนี่มันสิสิบหกจะถึงแล้วจ้ะเนาะถือเลขถือเบอร์กันจ้ะร่ำรวยกันสู้ผู้สู้คนจ้ะพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวน้ำสารก็ขอกราบคำว่าสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาดามสารด้วยนะจ้าพบกันในวิดีโอหน้าจ้าบ๊ายบาย